คำคล้องจองของเล่นหนู ผู้แต่ง สันทนา กลิ่นชั้น อ่านโดยครูพี่โอค่ะ ของเล่นของหนูต้องเล่นให้ดี แล้วเก็บเข้าที่ อย่าให้ปะปน ตุ๊กตาปืนกล เล่นได้ทุกคน ไม่ให้ปะปน ช่วยกันคนดี
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาเจอกับคุณครูพี่โอนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะ เมื่อวานเด็กๆ ได้เรียนรู้เกี่ยวกับของใช้ในห้องเรียนของเราไปแล้วนะคะ เอ๊ะ วันนี้คุณครูพี่โอมีอะไรมาให้เด็กๆ ดูด้วยนะคะ อยากทราบหรือยังคะ ว่าคุณครูพี่โอเนี่ยมีอะไรมาให้ดู เต้นเร็ว ตัวอะไรคะ นี่คือตุ๊กตา อะไรเอ่ย เขาเรียกว่าอะไรคะ ลูกบอล ว้าว อะไรคะ รถตักดิน อะไรเอ่ย ตัวต่อเลโก้ค่ะ เด็กๆ ทราบไหมคะ ว่าของที่คุณครูพี่โอยกมาให้เด็กดูเมื่อกี้นี้นะคะ เขาเรียกว่าอะไรเอ่ย ทั้งหมดเลยนะคะ ที่คุณครูยกมาให้ดูเมื่อกี้ ไม่ว่าจะเป็นตุ๊กตา ตัวต่อเลโก้ ลูกบอล หรือว่ารถตักดิน สิ่งเหล่านี้เขาเรียกว่าของเล่นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครูพี่โอมีของเล่นในห้องเรียนมาให้เด็กได้เรียนรู้กันด้วยนะคะ อยากทราบไหมคะ ว่าในห้องเรียนของเรามีอะไรบ้าง ไหนใครอยากทราบบ้างยกมือขึ้น เด็กๆ คะ ของเล่นในห้องเรียนของเรานะคะ มีเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดเลยค่ะ เดี๋ยวคุณครูพี่โอจะพาไปดูนะคะว่ามีอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้ว เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆ กันเลยค่ะ ไปเลย
ของเล่นในห้องเรียน อย่างแรกเลยนะคะ นี่ก็คือไม้บล็อกนั่นเองค่ะ จะมีรูปร่างรูปทรงสีสันแตกต่างกันไปนะคะ เอามาต่อสร้างเป็นปราสาท เป็นบ้าน น่าเล่นมากๆ เลยล่ะค่ะ ของเล่นชิ้นต่อไปเป็นตัวต่อเลโก้นั่นเองค่ะ เป็นของเล่นของโปรดของเด็กๆ แน่ๆ เลย ไว้ต่อเป็นหุ่นยนต์ ว้าว ลำดับต่อไปนะคะก็จะเป็นหนังสือนิทานค่ะ เป็นหนังสือนิทานเยอะแยะมากมายหลายเรื่องเลยนะคะ เอาไว้ให้เด็กๆได้อ่านนะคะ แล้วก็สามารถยืมกลับบ้านได้ด้วยนะคะ ต่อไปค่ะ ก็จะเป็นของเล่นมุมบ้าน หรือว่ามุมบทบาทสมมุตินั่นเองนะคะ จะเป็นของเล่นจำลองของใช้ในบ้าน มาให้เด็กๆได้เล่นบทบาทสมมุติกันนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีของเล่นอื่นๆอีกมากมายเลยละค่ะ พอโรงเรียนเปิดเดี๋ยวเรามาเล่นด้วยกันนะคะ
เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆคะของเล่นในห้องเรียนของเราเยอะไหมคะ เยอะมากๆเลยละค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตัวต่อเลโก้ ไม้บล็อก หนังสือนิทาน เยอะมากๆเลยใช่ไหมคะ ของเล่นในห้องเรียนของเรารอให้เด็กๆมาเล่นอยู่นะคะสำหรับวันนี้ค่ะ คุณครูพี่โอมีกิจกรรมส่งท้ายมาให้เด็กๆได้ทำด้วยนะคะ นั่นก็คือให้เด็กๆถ่ายภาพคู่กับของเล่นของตัวเองนะคะ ของเล่นที่เด็กชอบเล่นที่สุดเลยค่ะ ถ่ายแล้วก็ส่งกลับมาให้คุณครูดูด้วยนะคะ คุณครูพี่โอรอชมอยู่นะสำหรับวันนี้ค่ะ หมดเวลาของคุณครูแล้ว คุณครูพี่โอขอตัวก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย